สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ ช่องเซียงบีนกเขาใหญ่ มื้อนี้ยังเป็นวันหยุดอยู่ครับผม บ่ทันเปิดเทอมดอก เตรียมตัวไปอบรมเป็นคณะกรรมการเลือก เลือกตั้งนายกนะครับ เลือกตั้งสมาชิกเทศบาลครับพี่น้อง สิเลือกพร้อมกันวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี่แหละครับ หม้องใดที่เป็นเทศบาล วันนี้ผมเอาเจ้าลำเพลินออกมาตากแดดครับ เนี่ยกำลังย่างเอาเหียกแล้วครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับ เคาะสนิมนะครับพี่น้อง ปลายเดือนสิพาออกลาคือผมว่าแหละครับ มันสิไปได้บ่ เช็คสภาพเจ้าปีใหม่ไปแล้ว เหลือเจ้าลำเพลินครับ ส่วนเจ้าอ่างบ่อพลอยนั่นให้ขนเต็มก่อนครับ จึงสิพาออก เคาะสนิมคือกันล่ะ มื้อนี้นะครับมีส่งนกสองตัวนะครับ ให้พี่ เอฟ ซี อยู่พุ่นล่ะครับ อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพุ่นล่ะพี่น้อง มื้อแลงนะครับรถสิมารับ หม้องซ้อมนกประจำครับ <laughs> จักหน่อยนี่ฝนตกแรงๆมาหญ้าท่วมนะครับ ก็เข้าไปบ่ได้แล้วพี่น้อง มันสะดวกแค่ช่วงหน้าแล้งนะครับ คันเขาเจ้าบ่มาตัดหญ้านี่เข้าไปยากเพราะมันรก ย้านงูพี่น้อง เทิงงูเทิงตัวตุ๊ดตู่ อันตรายครับ แต่ว่ามันมีคนเที่ยวอยู่เขาเจ้าย่างเข้าไปเรือนเขาเจ้านี่ครับ มันมีกำแพงกั้นเขาเจ้ามุดใต้กำแพง มันมีทางย่างอยู่นี่ แต่มันก็รกคือเก่าล่ะครับผม บ่ค่อยสะดวกดอก ใช้ได้แค่ต้นหว้าอยู่หน้าหอพักนะครับ เอาเจ้าอ่างบ่อพลอยนะครับ แหกใส่เพนียดวันอังคารพี่น้อง หลังจากที่ลงไป เอาเจ้าลำเพลินไปเคาะสนิมแล้วนะครับ อันนี้ก็มาเบิ่งเจ้าอ่างบ่อพลอยครับนี่พี่น้อง เบิ่งความนิ่งนะครับ บาวันว่าถ้าเขาเพนียดเราบ่คันนี่ให้ดีดไข่หำพะนะว่าขอขอขออนุญาตใส่คำสิบแปดบวกครับ ให้ดีดไข่หำเลยว่าซั่นว่าคันใส่เพนียดบ่ขันพะนะว่า นกเก๋าบ้านนี้มัน นกบ่แม่นนกอายุปีสองปีเดะพี่น้อง นกอายุหลายปีแล้วครับ เป็นนกเก๋าคือผมบอกแล้วเพิ่นเขาเสียดายนะ เขาเลยบ่กล้าต่อนะครับ เอาไปผสมบ่ลูกมันบ่มันบ่ทับตัวเมียครับ มันตีตัวเมียนะครับ เขาก็เลยเอาออกมาเนี่ยแหละ เขาไปเนี่ยเราก็จวดจาดเลยพี่น้อง เอ้า มันหมานเด้อบักหลาเป็นนกต่อเก่งๆเด้อบัดนี้ เขาบ่เนียดแล้วแหกแล้ว มีบัวแต้มพร้อมครับเพิ่น คติการเอานกเข้าเพนียดวันอังคารนะครับ ผมก็ เคยเว้าไปหลายคลิปแล้วล่ะ เพราะว่าเชื่อว่าวันอังคารนี่คือวันแข็งพี่น้อง วันแข็งวัน เป็นมงคลล่ะนะครับ เอานกเข้าเพนียด นกก็สิได้เก่งๆมันเป็นคติผู้เฒ่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ผู้ใด ถือกับบ่เป็นหยังผู้ใดบ่ถือกับบ่เป็นหยังครับได้คือกันล่ะ นะครับพี่น้องโอ้ย คนก็นั่นเต็มเถอะเนาะ พาเดินทางนะครับ หางนี่ย่านได้ตัดอยู่เด้อครับฝันไปต่ออีหลีก็ได้นี่ขนาด กระโจมใหญ่คักเด้นี่พี่น้องเทียบกับมือผมนี่ กระโจมพญกองนี่ใหญ่คักก็ยัง หางก็ยังเคียงอยู่นะ ขอบคุณครับพี่น้องเห็นบ่ ขนล้นอยู่ครับนี่ ไปปลายเดือนขันเต็มแล้วก็สิ ลงไปแท่งอยู่กรงใหม่อยู่ดอกครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาลงไป แท่งกรงใหม่ดอกครับเอาแต่จะล้มเพิ่นลงไปซะมื้อนี้ มันระวังยากใส่หลายตัว ก็เข้าพะเนียดแหกอยู่นี่ก็ได้ดอกครับเป็น เอาเข็ดเป็นวิธี มักต้องมองนิ่งคักนี่นะพี่น้อง พอถ้าเอาใส่เพนียดเราก็บ่ดิ้นนะครับบ่ดิ้นบ่หยังเลย ยืนนิ่งเลยเพราะว่า พี่เคว่ามันได้เชยเลยเหรอเดียวว่าซั่นว่าเขาว่าได้เชยเลยแหละหลายโตอยู่ดอกก่อนสิก่อนจะเอาไปผสมนะครับบ่แม่นว่าบ่เคยออกต่อเลยครับออกต่ออยู่ อันนี้เขาเสียดายคือจังได๋นี่ล่ะว่าซั่นก็เลยเอาไป ผสมให้ได้ลูกว่าซั่นมันบ่ได้นะครับ เพิ่นนำจีบอยู่โดนเติบเด้ครับพี่เคนี่กว่าสิได้มาก็ได้ ผมก็ติดตามข่าวอยู่ ไปเอาอยู่บ่อพลอยพุ่นล่ะว่าซั่น ตอนนั้นพี่วันเพิ่นไปเอานกนำพี่เคพอดีครับ เพิ่นก็เลยเอามานำกัน ผมก็เลยบอกพี่วันว่าเลี้ยงไว้ท่าก่อนเด้อพี่วันเอ้ยบ่ทันมีหม้องขังหั้นดอกเทิงมันถ่ายขนครับตอนนั้นเอามาก็บ่ได้ต่อ ตอนนั้นนกผมก็เทิงนกเชลยสองกรงเนาะพี่น้อง เจ้าศรีสวัสดิ์อีกนะ มันก็เต็มห้องพอดี ตอนนี้ก็สภาพฟิตเปรียะแล้วครับ ถ่ายท้องอยู่ บ่ทันได้อั่น เอาไม้กระดูกใสออกดอกพี่น้อง มื้ออื่นครับจั่งสิเอาออกไม้กระดูกใสก็ได้ จักหน่อยผมก็สิเอาออกจากเพนียดแล้ว สิเอาเจ้า ดอกจานนะครับ ใส่เพนียด คือกันล่ะห้อยไว้นี่ล่ะนี่ กล่องพร้อมสิเดินทางแล้วครับ สำหรับใส่เชลยศรีสวัสดิ์กับใส่เจ้าน้ำพองนะครับ ไปใส่กรงบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าสิเก็บเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับคันเป็นกรงแต่คันเป็นกล่องนี่บ่เก็บเพิ่ม ราคาสายใต้ทั่วไปนี่เก้าร้อยบาทครับ แต่ว่าหม้องที่ผมสิส่งไปเป็นเกาะนะครับอำเภอเกาะสมุย ต้องเสียค่าข้ามอีกหนึ่งร้อยบาท อันนี้ผมออกให้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นี่โอนค่าส่งมาเก้าร้อยโอนค่านกพันหนึ่งพันเก้า รวมส่งนะครับ แต่ว่าผมออกให้ พี่น้อง ครับ เพราะว่าได้คุยกับลูกค้าไปแล้วว่าเก้าร้อยว่าซั่นแต่ว่าพอจะไปถามรถรถเขาบอกว่า ถ้าข้ามเกาะต้องเก็บอีกหนึ่งร้อยบาทครับว่าซั่นเอา บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมออกให้ เอฟ ซี ซั่นเนาะ บ่ได้ไปเก็บเพิ่มจากลูกค้านะครับ คือพันเก้าคือ เบ็ดเสร็จเลยพร้อมส่งนะครับ แบ่งปันกันไป สองไม้ครับพี่น้องมื้อนี้เอาพอหอมปากหอมคอครับเพราะว่า รอหางเต็มก่อน จั่งเล่นครับขนโตน่าสิเต็มแล้วครับ สำหรับเจ้าลำเพลิน ขาม่นแล้วพี่น้องโตม่นละ ขี่เป็นน้ำแล้วนะครับพร้อมที่สิ เดินสายได้แล้วแต่ว่าตอนนี้รอแค่หางนะครับให้หางยาวๆก่อน ค่อยตัดเอาผมบ่อยากให้มันแตกนะครับ แตกกับหลุดนี่บ่อยากให้เป็นเลย แล้วมันสิเป็นขนบอดได้ รอให้หางยาวๆค่อยตัดเอาครับ เจ้าลำเพลินนะครับมีเฉลยสิบสองแต้มนี่พี่น้องนี่ ขายไปอุบล แบ่งไปอุบลนั่น พันต่อได้จักแต้มบ่รู้ครับ บ่บ่ทราบรายละเอียดนะก็เลยบ่บ่นับ นับที่อยู่นำเจ้าของอย่างเดียวเลย ปัจจุบันสิบสองแต้ม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเด้อ หมดนกน้ำผมก็มีเพิ่นนี่ล่ะคารมดีกว่าหมู่ ครับ เข้าเจ้าดอกจานนะครับผมใส่พะเนียด หอยไว้นี่ละ มื้อแลง ลงไปส่งนกพร้อมแล้วก็เสียวลงไป ขึ้นต้นไม้ครับผม เป็นการขึ้นต้นไม้ ครั้งแรกหลังจากที่ ทายเต็มนะครับก็บ่เต็มปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าสิเริ่มเคาะสนิมเลยครับ เคาะไปนำรอเวลาไปนำ ทอหอดยามคึกก็จวดจาดพอดีเพราะว่าผมแซ่ต้นเล่นเข็ดให้กินแล้วครับนี่ กินต้นเล่นเข็ดครบสามมื้อแล้วสี่มื้อแล้วเทถิ่มแล้ว ครับขากะบ่ทันมนปานใดดอกพี่น้องแต่ว่า เห็นมันหาวนะครับคนก็เลยหาวนำนะ เจ้าดอกจาน เจ้าน้ำพองนะครับผมนกจากพอกอง อายุกงสามปีครับผมเฉลยเจ้าลพบุรีเพิ่น เบิ่งความงามพี่น้อง ขี่กรใหญ่ขาใหญ่แล้วก็ ยืนเตี้ยๆนะครับนี่ พี่อนุวัฒน์อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขอแบ่งไป เดินทางมือแรกนี่แหละครับ เดินทางลงไต่ ไปอยุโรปเพลินมันมานคำคุ้นเด้อลูกหลาเด้อ คำนาคู่นา เป็นนกต่อเก่งๆบ่เคยเขาพะเนียดเด้อครับมาอยู่ร่วมผมก็บ่เคยเขาเลย ฝากติดตามผลงานกันแล้วกันครับ เจ้า น้ำพอง เฉลย ศรีสวัสดิ์ครับผมเฉลยป่าสูงกาญจนบุรี ก็สิได้เดินทางไปน้ำเจ้าน้ำพองแล้วครับพี่น้องนี่ ครับให้เพิ่นไป เลี้ยงเบิ้งนกป่าสูงสิเป็นบ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวพุ่มนะครับนกศรีสวัสดิ์ตัวนี้ปกตินกศรีสวัสดิ์นี่สิบ่ตัวใหญ่เด้ แต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่เป็นตะเลี้ยงครับขอพี่วันมานะครับแล้วก็มือปีกมือปีกก็เข้มดีครับผม เป็นบ่เป็นบ่รู้นะครับแต่ว่าอยู่ป่าคาร่มดีกันแล้วกัน เห็นพี่วันเพิ่นบอกนะใส่ปอกขาสองข้างนี่ ก็ถือว่าตัวพิเศษแล้วครับ เพราะว่า ค่าส่งมัน พันหนึ่งผลนะครับค่าส่งก็เลยว่าขันส่งนกตัวเดียวไป มันสิบ่คุ้มนะครับผมเลยแถม นกป่าสูงไปเพิ่นตัวหนึ่งน้ำเพื่อนเป็นสินน้ำใจ เพิ่นก็อุดหนุนเทิงพะเนียดเทิงดินเอียดนะครับพี่อนุวัฒน์ ขอบพระคุณหลายๆครับขอให้มันมานค้ำคูณนะครับ ให้เป็นนกต่อเด้อบักหลาเด้อ มาแรงสิได้เดินทางนะครับขึ้นรถสหมิตรสมุทรปราการ ก็สิออกจากสมุทรปราการวันพุธเสาร์ครับ ก็ยามแลงเกิดว่าสิฮอดอยู่ที่ภาคใต้ ผมก็สิเอาน้ำใส่ในกล่องน้ำนะครับน้ำกับอาหารเพราะว่า เดินทางไกลยานมีปัญหา มันจึงสิบ่หิวน้ำนะพี่น้องนะครับใส่ทั้งสองกล่องละ เข้าพะเนียดแล้วพี่น้องเบิ่งความนิ่งครับดินตั้งที่แรกแล้วครับผม เดี๋ยวสิค่อยๆไล่เรือไป คิดว่าบ่ผ่านนะนกเฉลยหลักลอยแล้ว แค่ห่างต่อซื่อๆนะครับ เพราะเคาะสนิมไม่ก็ น่าสิบ่โดน บ่โดนปานนกไม้หรอกครับฝึกนกไม้มันยากกว่า อาบแดดสบายๆครับผม หลังจากที่ ไป เคาะสนิมมื้อเช้าสองไม้ เจ้าลำเพลิน ขนหางเต็มมื้อใดก็ พร้อมรบมื้อนั้นล่ะพี่น้อง ว่าเบิ่งขนเบิ่งขาเบิ่งขี้แล้ว คึกครับผม ช่วงใกล้ๆสิออกนะครับจัก อาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับ สิให้กิน เล่นเข็ดอีกจักสามมื้อนะครับก่อนออก ปีนี้ แล้วก็ปีกายนะครับ ปีหกเจ็ดแล้วก็ปีหกแปดปีนี้แหละ ผมบ่ได้ใส่น้ำมันตับปลาให้นกกินเลยเด้ครับ ใส่สูตรโบราณอย่างเดียวนะ ผู้ผู้ให้กินก็บ่เป็นหยังครับสำหรับผมผมบ่ได้ให้กินนะ คันกินบ่หลายบ่เป็นหยังดอกพี่น้องคันกินหลายมันบ่ดีครับ นกมันอ้วนโพด แต่สำหรับผมปีนี้ปีกายนี่บ่ได้กินเลยครับ บำรุงสูตรธรรมชาตินะครับ แต่ขาดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสูตรของครูบาอาจารย์บ้านดงเค็งหลองคำ เพิ่นถ่ายทอดกันมาคือ อ่า ในหญ้า กับแก้นะครับ คันใดในหญ้าให้ อั่น หญ้ากับแก้ให้กินนี่คือสิคักอยู่ อันนั้นเป็นอีกสูตรหนึ่งครับที่ใส่บำรุงนก ผู้เฒ่าแต่กี้เขาเจ้าเลี้ยงแต่ข้าวเปลือกนะครับบ่มีเมล็ดคือซุมื้อนี้ ข้าวเปียกแล้วก็ในหญ้าติในหญ้ากับแก้ให้กิน พร้อมเดินทางแล้วครับผม เจ้าน้ำพองเฉลยศรีสวัสดิ์นะครับ ไปมันหมานคำคูณเด้อคำหนาคูณหลัง คำหนาคูณหนาอันนี้พี่น้องใส่ น้ำให้น้ำครับนี่ อาหารเทใส่พื้นเลยครับ อันนี้ก็ใส่น้ำให้คือกัน นี่ครับเจ้าน้ำพอง ขนไล่จังหน่อยพี่น้องเอามืออันเอาผ่าห้องจับอยู่แต่ว่ามัน อยาก อันประตูตุ่มมันน้อยไหมครับมันก็เลยได้บังคับเอา ว่าเป็นหยังนะครับเดี๋ยวไปหอดกับไทยคนคือเก่า นี่เฉลยศรีสวัสดิ์ครับผม เดินทางค่าส่งพันหนึ่งนี่ครับนี่ค่าส่งซ้ำซื้อนกได้ตัวหนึ่งพอละนะครับพันเก่ารวมส่งนะครับได้นกสองตัวพี่น้องขอบพระคุณพี่อนุวัฒน์นะครับสนับสนุนเทิงเพนียดค้อนบนเทิงดินเอียดนะครับอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบพระคุณหลายๆครับแล้วก็สีเอาลงเอาเจ้าอ่อนดอกจานนะครับลงไปฝึกอยู่ข้างล่างพี่น้องเจ้าดอกจานนะครับผมเอาขึ้นต้นไม้แล้วพี่น้องเคาะสนิมครับวันนี้ต้องใส่เวลาเคาะอย่างหนัก <laughs> เพราะว่าห่างห่างเวทีไปโดนเติบนะครับมาอยู่ตรงผมกะได้เข้าเพนียดเราออกตัวเทเดียวตอนอยู่ไส้โยกนะครับเมื่อที่เปียวเราก็เอาขึ้นต่อเลยแล้วก็มาทายขนนะครับเอาไปไว้ปลาจีนตอนนี้ก็คือจังบอกแล้วพี่น้องว่าท่านเต็มมาได้แล้วครับแต่ว่ามันหาวนะครับก็เลยเอาใส่เพนียดขึ้นต้นไม้เบิ่งให้มันปรับสภาพผมก็ว่าบ่มีปัญหานะนกเคยได้ใช้เลยมาแล้วเคาะสนิมซื่อๆนี่ตั้งแต่ฝึกนกไม้มันก็ฝึกได้เนาะครับฝากติดตามผลงานไว้อีกตัวหนึ่งก็แล้วกันครับมาพอหาหน้าที่พี่น้องเอ้ยมีนกมาที่เทิงหลังคาครับนกป่าเจ้าดอกจานอยู่หันครับพอได้เป็นคู่ฝึกพี่น้องเสียงเจ้าดอกจานคู่พี่น้องมันครับแยกแล้วกำลังยางลงมาครับกำลังยางลงมา กลับมาตลาดจังมาเบิ่งพี่น้องปล่อยมันสู้กันอยู่นี่แหละครับนกป่าบ่บ่เหยียบดอกครับ มันเก๋าเกมแล้วนะแต่ว่าก็ดีคือกันเข้ามาจั่งซี้ก็พอได้เป็นครูฝึกให้เจ้าดอกจานครับไปหาแนวกินก่อนพี่น้องกลับมาจั่งมาเอาลงครับ เอาพอหอมปากหอมคอครับพี่น้อง นกป่าบ่ลงมาดอกครับแต่ว่าก็พอได้สู้กันนะครับเป็นครูฝึกให้เจ้าดอกจานแล้วสิเข้าเพนียดไปเรื่อยๆแหล้วครับผมนี่พัฒนาความเก่งไปเรื่อยๆบ่โดนคิดว่าสิขึ้นฟอร์มนะครับเพราะว่านกมันเคยเก๋าเคยได้เชลยมาแล้วเพียงแต่ว่ามันรอเวลาเท่านั้นนะครับกับออกฝึกดุๆส่ำเริ่มใหม่ล่ะพี่น้องเอ้ยนกป่าก็ได้ครับตัวใดคือกันล่ะถ้าห่างต่อนะครับมันไหลอยู่จนว่าบ่มีอุปสรรคสำหรับการฝึกนกครับผมบ่ได้ย้านดอกนะครับถ้าแม่นอยู่โรงเรียนต่อได้คือแต่กี้มันเอาไปครับเอาไปซุมื้อซุมื้อเก่งคามือแหละแต่ว่าตอนนี้มันเอาไปบ่ได้พี่น้องเจ้าหน้าที่เขามาเทศงานนะครับโอ้เข้าเพนียดหางหักเลยบัดนี้ <laughs> บ่งามดอกครับนกต่อก็ได้เข้าเพนียดแล้ว